สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมนายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ และคณะผู้บริหาร ขอส่งความสุขความปรารถนาดี มายังพี่น้องชาวหนองปรือทุกท่าน ประเพณีสงกรานต์เป็นการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทย มาตั้งแต่โบราณ และยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีทั้งกิจกรรมทางศาสนา และกิจกรรมทางสังคมที่งดงาม ด้วยการทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และการละเล่นสาดน้ำกัน ซึ่งเป็นกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม ที่มีการใช้น้ำเป็นสื่อในการแสดงออก ถึงความเคารพรัก ความกตัญญู และความมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ผมขอในช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ของทุกคน เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความสนุกสนาน เดินทางกลับภูมิลำเนา หรือท่องเที่ยวกันอย่างปลอดภัย ตรวจเช็คความพร้อมของรถและเส้นทางด้วยความรอบคอบ ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง เพื่อให้ทุกการเดินทาง มีรอยยิ้ม และถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และที่สำคัญอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ ให้สงกรานต์นี้ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด ในโอกาสเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนชาวเมืองหนองปรือ ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินฟ้า